ขั้นตอนการแก้ชื่อ นะครับ แก้ชื่อวิชาเพิ่มเติมนะครับ มีขั้นตอนอะไรบ้าง แก้ตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเปิดไฟล์นะครับ แล้วก็เราไปที่ชีตแรกนะครับ ชีตลงทะเบียนนะครับ ในหน้าชีตลงทะเบียนเนี่ย ให้เราไปแก้ที่ ตรงข้อมูลรายวิชาตรงนี้นะครับ เราไปที่วิชาเพิ่มเติมนะครับ เราแก้จุดนี้ก่อนเลยนะครับแก้เป็นชื่อ วิชาเพิ่มเติมตามหลักสูตรของเรียนครับ สมมติตรงนี้เป็นวิชา ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อ การสื่อสาร อ่าแล้วก็วิชาที่สองวิชาที่สามถ้าไม่ตรงกัน นะครับเราก็แก้ให้ตรงกับหลักสูตรของโรงเรียนนะครับ ทีนี้ ก็ ชื่อผู้สอนก็เราก็ใส่ตามปกติอยู่แล้วนะครับ ต่อไปเรามาแก้ตรงนี้นะครับ ตรงข้อมูลแสดงตรงหน้าปกนะครับเราก็แก้ เลขรหัส นะครับ รหัสวิชาให้ถูกต้องนะครับ ตรงข้างหน้านี้นะครับ แก้แก้ชื่อเสร็จก็แก้รหัสวิชาให้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วก็ผมข้ามไปตรงนี้แก้ หน่วยกิตนะครับ เวลาเรียนหน่วยกิตนะครับ แล้วก็มาที่ คอลัมน์ R ตรงนี้นะครับ แก้ กลุ่มสาระนะครับ กลุ่มสาระของวิชาเพิ่มเติมเนี่ยอยู่ในกลุ่มสาระอะไรก็มาแก้ตรงนี้นะครับ สมมุติภาษาอังกฤษอยู่ในภาษาต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศ แล้วก็ชื่อวิชาเราก็มาใส่ตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ ในส่วนนี้ก็คือจะไปปรากฏที่หน้าปกนะครับ เราก็แก้ตรงนี้เป็น ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร นะครับ ต่อไปจุดที่สองนะครับ ก็คือ เกรดเฉลี่ยนะครับ เราก็มาแก้ตรง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แทนเราเราแทนวิชาเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้อัลกุรอานเป็นภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะครับ เราอาจจะใส่ย่อๆเป็นอังกฤษ อังกฤษ สื่อสารแบบนี้ก็ได้นะครับ ว่าเพราะว่าตรงนี้เป็น เป็นหัวข้อด้านบนที่ กึ่งทางการนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ทางการมาก นะครับ เราก็ใส่เป็นชื่อย่ออย่างนี้นะครับ อพอเราแก้ตรงนี้เนี่ย ฝั่งข้อมูลหลังบ้านตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนให้นะครับ แก้จุดเดียว ต่อไปจุดที่สามที่เราจะต้องแก้ก็คือ ชื่อของชีตนะครับ เราไปไปดูชีตที่เราเอามาแทนที่เมื่อกี้ก็คือชีตนี้นะครับอัลกุรอานไปที่ชีตนะครับ ดับเบิลคลิกนะก็แก้ชื่อเป็น อังกฤษ เอาเป็นสั้นๆนะฮะ กิจสื่อสารอย่างนี้นะครับ อันนี้ ไม่ต้องทางการมากนะฮะชื่อชีตตรงนี้เพราะว่า เราใส่สั้นๆก็ได้แล้วนะเพื่อเพื่อเราจำง่ายถ้าเราใส่ยาวเกินเนี่ยมันก็จะ มันก็จะยาวตรงนี้นะครับมันจะยาวเวลาเราหาเนี่ยมันก็ มันก็ดูเถอะทะไปนะครับ แก้ตรงนี้เสร็จนะฮะเรามาแก้ชื่อวิชาข้างบนนะครับตรงนี้ตรงนี้อาจจะใส่เป็นชื่อเต็มก็ได้นะตรงนี้ ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารโอเค เสร็จแล้วนะครับจุดต่อไปที่เราจะต้องแก้นะครับ ก็คือเราจะแก้ตรงสคริปต์นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราไปเปลี่ยนชื่อชีตนะครับปุ่ม ปุ่มที่สร้างขึ้นมาตรงนี้มันจะใช้การไม่ได้นะครับเนื่องว่า เพราะว่าปุ่มเหล่านี้เนี่ยมันจะลิงก์จากชื่อชื่อของชีตนะครับถ้ามันถ้าเราเปลี่ยนชื่อชีตเนี่ยมันก็จะหาไม่เจอว่าปุ่มเนี่ย มาจากชีตไหนนะครับดังนั้นเราจะต้องไปแก้ที่สคริปต์ด้วยนะครับ วิธีการแก้สคริปต์ก็คือให้ไปที่ขยายส่วนขยายนะครับด้านบน ส่วนขยายแล้วก็เปิดแอปสคริปต์นะครับ เสร็จแล้วเราหาชื่อวิชาที่เราเอามาแทนที่วิชาของเราเมื่อกี้นะครับ วิชาที่เราเอามาแทนคือวิชาอัลกุรอานนะฮะวิชาตรงนี้ ก็แก้เป็น ให้ตรงกับชื่อชีตที่เราตั้งนะครับคืออังกฤษ อังกฤษ เพื่อ อังกฤษสื่อสารนะอังกฤษสื่อสารอย่างเดียว นี่นะครับ แล้วก็เราก็แก้ให้หมดเลยนะครับ ก็ วางนะครับ วางนะครับก็ ก็ก็วางนะครับอย่างนี้เสร็จแล้ว เมื่อเราแก้ ทุกอันนะครับมันมีทั้งหมดสี่ สี่อันนะสี่ปุ่มนะฮะเราก็ต้องแก้เปลี่ยน ให้หมดนะทั้งสี่ ตัวนะครับเสร็จแล้วเรากดที่ กดบันทึกนะครับที่เครื่องหมาย บันทึกตรงนี้นะครับกด บันทึกเสร็จก็ปิดนะครับ ทีนี้เรามาทดลองปุ่มนะครับว่าใช้ได้ไหม ครั้งแรกที่เรากดปุ่มนะครับมันจะขึ้นให้รันสคริปต์นะครับ ก็กดตกลง นะครับเลือกเมลของเรา ขั้นสูงนะครับเลือก ไปที่ลิงก์ที่ไม่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็เลือกดำเนินการต่อนะครับ กดปุ่มบันทึกมาเรียน อ่ามันก็จะลิงก์ไปนะครับตัวชี้วัด บันทึกคะแนน อ่ามันก็จะลิงก์ไปนะครับ อ่าต่อไปจุดต่อไปที่เราจะต้องแก้ ก็คือ อ่าในส่วนของ การปริ้นนะครับการปริ้นก็คือให้ไปที่ข้อมูลนะครับข้อมูลช่วงที่ตั้งชื่อแล้ว นะครับแล้วก็เรามาปรับเปลี่ยนตรงนี้เรา เราจะแก้หรือไม่แก้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้แต่ว่าถ้าแก้ก็ดีเพื่อที่จะดูให้มันชัดเจนให้ตรงมากยิ่งขึ้นเวลาเราจะปริ้นจะได้ไม่สับสนนะครับเมื่อกี้ เราเปลี่ยนมาจากของอัลกุรอานนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เราสังเกตเห็นข้างล่างเป็นชื่อของชีตนะอังกฤษเพื่อการสื่อสารเราก็มาแก้ตรงนี้ เป็นชื่อ สื่อสารเราอาจจะตั้งเป็น commu นะฮะ communication commu สั้นๆกดเสร็จสิ้นนะฮะ ชื่อ ตรงการพิมพ์การปริ้นตรงนี้ต้องแก้สองที่นะครับเพราะว่ามันเป็น เนื้อหากับปกนะครับแยกไว้ เมื่อกี้แก้เนื้อหาเราไปมาแก้ปกต่อ แก้เป็นคอมมิวนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้น นะครับโอเค ก็เราลองมาดูนะครับ ที่ปอพอ ปอพอนะครับเราดูชื่อเห็นไหมฮะมันก็ถูกเปลี่ยนแล้วนะครับภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะครับ ข้อมูล ข้างหลัง ชื่อสรุปตรงนี้ก็อังกฤษสื่อสารก็ถูกเปลี่ยนไว้แล้วนะครับ ครับทั้งหมดนี้นะครับก็ เป็นจุดที่เราจะต้องเปลี่ยน นะครับใน การแก้ ชื่อรายวิชาเพิ่มเติมนะครับ